จากจังหวัดตรังไปต่อกันที่จังหวัดกระบี่นะคะ กระบี่ได้เปิดเปิดงาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest สองพันยี่สิบห้า สิบห้าถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ เตรียมดันกระบี่สู่ต้นแบบเมืองท่องเที่ยวสีเขียวระดับสากลค่ะ นายอังกูลศรีลาเทวกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ นางสรินทิพย์ศรีลาเทวกูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ และนายอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ร่วมในพิธีเปิดงาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest สองพันยี่สิบห้า เทศกาลท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งมีการกำหนดจัดขึ้นนะคะ ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี จังหวัดกระบี่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับจังหวัดกระบี่ และพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ชูแนวคิด Green Vibe และ Eco Friendly Event เพื่อมุ่งยกระดับจังหวัดกระบี่ สู่การเป็นพื้นที่ต้นแบบจุดหมายปลายทางสีเขียวอย่างยั่งยืนในระดับสากล และสร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยว ร่วมขับเคลื่อนกระบี่ สู่อนาคตแห่งการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
นายอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกล่าวว่างาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในกิจกรรมภายใต้โครงการกระบี่ Prototype ที่ททท.ร่วมกับพันธมิตร ภาครัฐและเอกชนตลอดห่วงโซ่อุปทานการท่องเที่ยว ในการยกระดับจังหวัดกระบี่สู่การเป็นพื้นที่ต้นแบบ จุดหมายปลายทางแห่งความยั่งยืนเพื่อผลักดันแนวคิด ขออภัยค่ะ ผลักดันแนวคิด Sustainable Tourism ที่โลกปัจจุบันให้ความสำคัญแก่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ให้พัฒนาสู่ความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม ททท.ตั้งใจให้เป็นต้นแบบของ Carbon Neutral Event ในทุกมิติ โดยให้ความสำคัญกับการดำเนินงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งการใช้วัสดุเป็น ขออภัยค่ะ ทั้งการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งในงานตกแต่งภาชนะอาหารและเครื่องดื่มการใช้วัสดุท้องถิ่นเพื่อลดระยะในการขนส่ง การใช้พลังงานทดแทน ลดใช้พลังงานก๊าซหุงต้ม และการมีบริหารจัดการแยกขยะ รวมไปถึงการรับซื้อ รวมไปถึง การรับซื้อขยะจากการจัดงานเพื่อนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ คำนวณและชดเชยการปล่อยก๊าซคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยการซื้อคาร์บอนเครดิตเพื่อขอรับการรับรองเป็นงาน Carbon Neutral Event อย่างถูกต้องทั้งนี้ค่ะ ททท.คาดการณ์ว่าการจัดงานในครั้งนี้จะกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยว และดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เข้าร่วมงานมากกว่า ห้าพัน คน สร้างรายได้หมุนเวียนไม่น้อยกว่า สามสิบห้า ล้านบาท
ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่าจังหวัดกระบี่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้มาร่วมงาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest สองพัน ยี่สิบห้า จะเป็นโอกาสสำคัญที่จะแสดงศักยภาพของกระบี่ในการเป็นต้นแบบเมืองท่องเที่ยวสีเขียวระดับสากล และสร้างกระแสการท่องเที่ยวที่มีจิตสำนึก ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ซึ่งสะท้อนถึงอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งเป็นเวทีของการเปลี่ยนแปลงที่จะนำกระบี่ก้าวไปข้างหน้า ในฐานะเมืองต้นแบบด้านการท่องเที่ยวอย่างแท้จริงค่ะ